ก็เรามาดูนะครับ รูปแบบการไหลนะครับของตัวแก๊สไอเสียนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นหม้อพักที่มีตัว chamber กั้นนะครับ มีห้องกั้นนะครับ แล้วก็ มีการเยื้องนะครับของไอเสียแล้วก็วนไปวนมานะครับ มีการอัดไอเสียด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Simulate แล้ว ค่า velocity นะครับจะไหลเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับจะเห็นนะครับ ตรงนี้มีการ ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มาเร็วเลย ตรงนี้ชะลอแล้วก็กลับไปเร็วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอัดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไอเสียก็จะถูกออกตรงนี้นะครับ อันนี้จะแบบเป็น มีตัวห้องกั้น มี chamber กั้นนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวหม้อพักของ DNA นะครับที่ได้ผมได้ดีไซน์ไว้เบื้องต้นนะครับ เป็น draft หนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการไหลของแก๊สไอเสียนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับไอเสียก็จะไหลแบบนี้เลยนะครับ ตัวปลายตรงนี้ผมอาจจะยังดีไซน์ไม่ถูกต้องนะฮะนี่นะครับ ตรงคีบตัวคล้ายๆ nozzle ของเครื่องเจ็ตนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวหม้อพัก DNA นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบนะครับ ก็ สามารถรอรับชมคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ ทยอยทดสอบทีละรูปแบบกันอยู่นะครับผม